จากดราม่าสนั่นวงการบันเทิงกับกรณีหนุ่มกะลาออกมาไลฟ์ชี้แจงเตรียมหย่าจูนเพ็ญชุลีภรรยาคู่ทุกข์คู่ยาก ยี่สิบเจ็ด ปีล่าสุดคุณแม่จูนรู้เรื่องแล้วพี่สาวบอกนี่แหละที่ห่วงที่สุดจากกรณีข่าวช็อกวงการบันเทิงอีกข่าวหนึ่งเลยทีเดียวเมื่อหนุ่มกะลาออกมาเปิดใจเตรียมหย่าจูนภรรยาคู่ชีวิตที่คบหาจนแต่งงานอยู่เคียงข้างกันมานานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีหลังตกเป็นข่าวนักร้องเสียงนุ่มพาเมียน้อยเที่ยวญี่ปุ่นทับรอยเมียหลวงจนต่อมามีชาวเน็ตแห่โยงไปที่หนุ่มกะลากระทั่งล่าสุดวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนุ่มกะลายอมรับเตรียมหย่าภรรยาภายในสิ้นเดือนนี้น้อมรับผิดทุกอย่างต่อมาจูนได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเวลาต้องเข้มแข็งพร้อมมีข่าวว่าได้ฟ้องร้องสาวมือที่สามหนุ่มกะลาเรียกเงินกว่า สิบ ล้านบาทโดยโพสต์ของจูนเมียหนุ่มกะลาโพสต์หลังฝ่ายสามีออกมาไลฟ์ชี้แจงว่าขอบคุณทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมานะคะตอบไม่หมดจริงๆแต่ความจริงก็คือความจริงค่ะต่อให้คนอื่นไม่รู้เรานี่แหละรู้อยู่แก่ใจอะไรผิดอะไรถูกก็ให้ไปว่ากันตามกฎหมายเพราะถ้าคิดจะออกมาพูดคงพูดไปตั้งนานแล้วไม่รอจนถึงวันนี้หรอกค่ะต่อจากนี้ก็ move on หมดเวลาอ่อนแอจริงๆแล้วค่ะขอใช้ชีวิตแบบมีความสุขอยู่กับลูกนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมเมียหลวงทั้งนี้ด้านพี่สาวจูนเพ็ญชุลีได้โพสต์ข้อความให้กำลังใจน้องสาวระบุเช้าอันสดใสเมฆดำได้หายไปแล้วลุกขึ้นมาเดินต่อนะน้องเธอเก่งที่สุดนะเพ็ญชุลีหนูแก้วซึ่งในคอมเมนต์จูนได้เข้ามาบอกพี่สาวว่าขอบคุณทุกกำลังใจค่ะปลอยายรู้แล้วซึ่งยายที่หมายถึงก็คือคุณแม่ของจูนนั่นเองซึ่งพี่สาวจูนตอบกลับมาด้วยว่าห่วงที่สุดตรงนี้ด้วยไปหายายจะไปทอดกุ้งชุบแป้งทอดให้มิวกินนอกจากนี้ใน เฟซบุ๊ก พี่สาวจูนได้โพสต์ข้อความเดือดหลายครั้งถึงเรื่องนี้เช่นเวลาคายอะไรทิ้งและมีตัวอะไรมาคาบไปกินใต้น้ำหรือบนบก.ไม่เคยเรียกอีตัวนั้นว่าเมียน้อยนะอีกและเมื่อสองวันก่อนตอนที่เริ่มมีข่าวดังขึ้นพี่สาวจูนได้โพสต์ว่าทริปที่น่าจดจำจำไว้นะว่าทำร้ายใครไว้บ้างจิตใต้สำนึกไม่มีคำว่าผิดชอบชั่วดีทริปแรกของหลานชาน่าสงสารหลานเมื่อหลานฉันโตขึ้นเขาจะรู้สึกยังไงเงินซื้อได้ทุกอย่างจริงๆซื้อให้เลือกข้างได้สงดอ่านและเจ็บปวดแทนนิยายน้ำเน่าในโลกแห่งความเป็นจริง